ตอนนี้ฮะก็เขามาหอดนาวัดพระแก้วแล้วเนาะสำหรับเสานีนอนเป็นเพลนจงปะเพื่อให้หูวว่าเป็นเสาดังเดิมตั้งแต่สมัยอปีคศ118 0เนาะและสำหรับไหินอันนึงที่ตั้งทางหนาเนี่ยนอนก็เป็นไหินตัวจริงเนาะที่เพิ่นนำมาจากแขวงเสียงขวางทางภาคเหนือของเราเนาะจะมาโชว์ว่าเป็นเอ่อมีมีการเกี่ยวพันกับหอพระแก้วของเราเนาะสบายดีสักคลายเบอร์ทุกถึงฐานนอนไม่มีอะไรจะพามา เยี่ยมสุมหอพระแก้วทีนครหลวงเวียงจันทร์สอปปลาว้เนาะอันนี้ก็จะมีทางเขาเนาะจะมีภาษาอังกินและภาษาเลา้าขั้นจะเขามาข้ครั้งในก็จะมีมองขายปีเนาะก็คือปีเขาสําหรับคนเรลาจะเป็นหาพันกีบแลวสำหรับคนต่างประเทศก็จะเป็นสามสีพันเกีบเนาะลเขามาในก็จะเห็นเป็นลานอเนกประสงค์แล้วก็มีวัดพระแก้วตั้งทางหน้าเนาะเป็นทรงเรลาเดิมเนาะแต่สมัยตะกี้แล้วแต่ว่าตอนนี้ฮะก็เขามาหอด นาวัดพระแก้วเลยเนาะเัาจะเข้าไปเบิ่งว่ามียังแนงอยู่ในเนาะที่หนาสนใจเพราะว่าได้ยินเขาว่าเอาสมัครถ่ายวิดีโอข้างนอกได้แต่ว่าข้างในบ่ได้นะเพราะว่ามันจะเป็นซิกเก็ก็คือความลับนั่นเองเนาะเพราะว่าอาจจะมันอาจจะว่ากั้นเพื่อการหลอกเกลียนเนาะทางวัฒนธรรมเนาะในฮ่องเพราะว่าอันนี้มันเป็นห่องพระแกศยุที่ต่างดังเดิมแต่ว่าถือปฏิสังขรณ์ขึ้นสามสี่หกเจ็ดขังเนาะมาจากมีสงครามตะกี้เนาะระหว่างสยามประเทศกับเรา เลยอื่นๆเนาะหลายๆขัางบัดน,นี้เพื่อนจะจุ่งอยู่เสาหนึ่งไหวเป็นเสาทีบไดอ่าปฏิสังขรณ์เนาะเพื่อให้เบิ่งว่าเออเป็นหลักฐานอย่างเย็นว่าเป็นเสาตะกีเต่สมัยอ่าเจ้าเสถาปกครองเนาะไปกันเลยเขา้าม่อดานหนาก็จะเห็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะในบองต้นบอ่อแอจะผ้ามาเบิ่งว่าทางด้านข้างนี่สิเป็นจังได๋ด้านขางด้านนอกของสิมนี่เนาะก็คือว่าเป็นอาคารโบสถ์นี่เนะาะในนี้เขาก็ได้เข้ามาภายใน,นอ่า ด้านในของกาแพงเบิงในของโบสเนาะตอนนี้บรแอบก็จะพาเละเบืงออมหอบเนาะว่ามันจะเป็นทรงลักษณะไดเนาะสําหรับเบิ้งล้มเหลวเนาะโครงสร้างของวัดหอพระเก้วนี่ก็จะเป็นโครงสร้างเขาเราเดิมต้กี้เราที่เพิ่มมาปฏิสังขรณ์ขึ้นมาเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนาะสยามประเทศเดี๋ยวเขามาหกข้างเราสองข้งเนาะก็คือมีข้งที่หนึ่งและข้งที่สองแล้วแต่ละข้างที่อาไร สยามประเทศได้เข้ามาหั่านเล่าเนาะก็จะได้มีการเผาวานพันเมื่อนะก็วัดว่าอาหารต่างๆเนาะจนบุเรอเสียสาก็ยังเนาะแต่ว่าหัวพ้แก้วนี่ก็ยังเป็นฮอที่แบบว่าถือเผาแต่กระใหม่บ่มเบิร์ดเนาะฉะนั้นแต่ละยุคแต่ละสมัยที่มีการฝืนผู้ก็จะมีการฝืนผู้วัดหัวข้อแก้วขึ้นไหมเนาะซึ่งประวัศาษาเล่าได้มันถึกแต่ละข้างที่สยามประเทศได้มาหูขานประเทศเล่าแล้วก็ได้เผาบานพันเมื่อนแล้วก็กว้าตอน ด้วกวดตนเอาประชาศนแล้วกับปัญญาชนพ้ทธหยามใส่กริย์ของเราเนาะนอกจากนั้นก็ได้เอาสิ่งของที่มีค่าบ่ว่าจะเป็นพระแก้วม,มรกตแล้วก็เขาไม่ใหญ่แล้วก็หัวเสียงเมียงเนาะถึงภายพารลัสะดอนระชาชน์จำนวนหลายที่ถือกวดตอนไปสยามประเทศนะเนาะก็ได้ไปถือข้าวใส่ขุดคลองอันนึงเนาะถึงเป็นคลองแม่น้ำเนาะซึ่งแบบว่าไปใส่ลักษณะคาทา,าแล้วก็จำเลยนะไปใส่แบบว่าขุดคลองง้นแล้วก็ มีการคมเหงยังเกิดมีการเสียชีวิตขึ้นเนาะมีเหตุให้ประสชนทาวทล่ถือถือโอภยพไปหันเสียชีวิตเป็นจำนวนลายเนาะซึ่งปัจจุบันข้าเจ้าเะเอินว่าคลองแสนเสบเนาะก็เนื่องจากว่าคลองนั้นเกิดจากการก่อสร้างหรือว่าขุดจากแห้งงานเอ้ยมันม่แห้งงานเนาะจีเมนไฟฟ้ารัศดรทางปายล่าเนาะถิดถือกว่าตอนไปเนาะซึ่งในส่วนนั้นก็ได้เหตุให้มีการประพันธ์บทเพลงเพลง,เพลงหนึ่งที่มีชื่อว่าเพลงเหล่าแผ่นเ,เนาะถึงมันแสดงถึง แนวคิดจิตใจของสวงไฟ้า,าลลัทธิโอนคนเราที่ถือกดคีคุมเหงในส่วนที่ถือกวดตอนไปสยามประเทศซึ่งสำเนียงภาษาปากเ่าสสำหรับคนนครหลวงเมียงจังตังแต่หรือดําบันหรือว่าตังเต่โกเขานิดหนาอก็อาจจะเปี่นสำเนียงขายคือกับแขวงสารวันรในภาคใต้ของเราเนาะในปัจจุบันหรือว่าขายคือกับจังหวัดทิศเกตในฝั่งไทยเนาะถึงประชาชนที่อพยพไปในเต็มเมื่อก่อนเนาะ แต่สําหรับสําเนียงอ่าผสมส่วนในแขวงเวียงจันคนครเวียงจันท์ในปัจจุบันอาจิเมนได้รับอิทธิพลมาจากคนเล่าที่ที่ได้ยับย่ายสเตสวยไปที่นั่นมองนีนอกจากภาคเหนือภาคก,กลางสำหรับสับสนเป็นสําเนียงที่แบบปรัผสมผสานกันเนาะก็กกจะออกเป็นสําเนียงที่เป็นแบบเน่าๆนหนึ่งนาะในปัจจุบันเนาะแล้วสาหรับภายในโบสถ์นมบ่อเอก็จะบ่ได้ทายให้เบิง่งเนาะเพราะว่า เขาจะห้ามถ่ายหูบหรือบันทึกวิดีโอเนาะอันนี้จะมาเล่าให้เบิ่งว่าทาั้งในมีอย่างเนี้ยถ้าเราทั้งในเนาะก็จะมีแทนมองปะาพระแกวมรกตก็คือบวนทีต่างหรือประฏิษฐานพระแกวมรกตเนาะแล้วก็จะมีตู่เครื่องโชว์เกี่ยวกับอ่าเครื่องใส่สมัยมบุฮานอนาณาจักรลาวสร้างบ่จะเป็นประเภททองสำริดเงินคำต่างๆนอแล้วก็จะมีพระพุทธรูปองค์หน่อยองค์ใหญ่เลยองค์พระพุทธรูปที่ถูกทำรายแล้วก็จะมีเครื่องใส่สมัย อณาจาระลังส่างเครื่องใส่ที่เป็นของกษัตริย์นาะข้างในเนาะอันนี้เขาจะโบันทึกได้นอะผู้ไรที่แบบต้องการอย่างเห็นกับเชิญเข้ามาเถี่ยวเนาะวัดพระเกี่ยวนครลงเวียงจันทร์สปปลาวเนาะก็จะเห็นในยังหลายอย่างเนาะที่เป็นด่านประวัติศาสตร์และก็วัตถุทางจิตใจเนาะคือด้านเนาะคืองาเห็นนี่ก็จะเป็นก่อนชิลาจารึกต่างๆแล้วก็พระพุทธหุปเก่าเกที่ได้ประดิษฐานเนาะพาหลายคนเข้ามาเล่าเลยเห็นบอกจะเป็นใน YouTube ในวิดีโอหลายคนก็ทวงว่าเอา พระกเก่าแก่คือมัมป้าอยู่นอกเนาะแต่ละองค์ตีอ้อมหอบอบวชในนากพระเก่วมรกตพราะว่าคางในเนาะมันเป็นโบถท,ทีบอหไงแล้วก็คางในเพิ่นกระไดปฏิสถานพระแต่ละองค์ว่าจนเต็มเพราะามันหล้นนะทุกนี่ก็คือเด้ปฏิสถานอยู่นอกนำบวจะเป็นก้อนศิล่าลึกหรือว่าหูหินต่างๆและสุดท้ายนี้ขบะเจ้าอยากก่าวคํวาว่า สิ่งที่ข้าพเจ้าได้เฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมากกระโบไม้คมว่าอยากเลื่อฟื้นอดีตเดือนใดๆต่างๆอันนี้ก็เมนประวัติศาสตร์ที่ติดพันกับบ้านเมืองของเฮาก็คือประเทศลาวและการสัญญาประเทศเนาะอันนี้ก็เมนประวัติศาสตร์ทางด้านภายลาวเนาะและกประวัติศาสตร์ทางด้านสัญญาประเทศกับบางทีก็อาจสิบ่ตรงกับเฮาเนาะกับกับโบเป็นนางเนาะมีแต่ว่าบ่ให้เกียรบ่ให้สร้างตาประวัติศาสตร์สิมาว่าเออประภาษาเราเป็นอันนี้ต้องเขียนต้องสร้างกันบ่แม่นเนาะเพราะว่ายุคนี้มันยุคใหม่แล้วยุคเอซี่ยุคเปิดกว้างเนาะการค้าขายสมาคมเมื่อวานจะเป็นวัดมรดกธรรมเนาะเฮากั เพลงกันคือเก่าเนาะขออาัยหลายๆเด้อทำมามีบังคัมที่แบบว่ามันบันทอนจิตใจหนะั่นราะภวะเนี่าก็เราตามประวาสาตรทั้งฝ่เนาเนาะสุดท้ายนี่พอแอจะไม่มีอย่างไรมีแต่จะเปิดเพลงให้ฟังเนะาะซึ่งมีเสวะเพลงรอเพลนที่เขาเด้กเกินว้บางตนเนาะขอขอบใจหลายๆทุก่านที่เขามาหับซมหับฟังเนาะขอขอบใจหลายๆเด้อกยจกล มาซ้อพ่อเขากับแขนแสนขยันเป็นใจความยามยากจากเวียง แสนยากก่อนนี้นักหนาลัดทั้งที่ดินขิ่นทานพลัดทั้งบ้านเมืองมาพลัดทั้งปู่พลัดทั้งยาลัดทั้งตาทั้งยายพลัดทั้งแม่ลูกเมียลัดทั้งเสียลูกเตาพลัดทั้งฮงทั้งเผ่า ลูกเต่าก็หนีหายบักไทยมันเคียนบักไทยมันค้งจนไหลจนหลังท้องคอยดีละจะตายเสียแล้วนี่นะที่ในป่าดวงเดืด ก็บอมีนุ่มผ้าทุ่งก็ะบอมีหม่ม้าแต่เตี้ยวเกลียวกลมหนาวลมนีม่เลยเรือแสนร้นระหงตกยากต้องเป็นคนกากคนแก่มีแต่แขนทั้งเดียวก็คอได้เที่ยวขอทานเขากิน ตกมาอยู่ในเมืองต้องที่ระเดืองกระดอยสีซ้อมซำลอยตะปินตะบอยเบาสินถือแต่เขียวเกีย่ยวยาเอาไปเหบมาของเพื่อนวันเอีเที่ยวสมสารไปทุกบ้าน จะได้ก yes, yes, ิราะว่า่เดราะว่นเพ่าเพนเหมือนอย่างคนตวาเพรานาเพร่นเทีว่ยวยกยกราคเพร่าเพราะว่าเกพระเมราะเปืาะ่เลน่เปืาะว่มเพระ่เมะเพราะเพร่าเทรอะวรเเ่าจับทั้งอ่าง 扎不汤。